ถ้าพูดถึงบอลไทยไปบอลโลกนั้นเมื่อประมาณสัก ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วนี่หลายคนจะพูดว่าเป็นเรื่องที่ยากมาก ขณะที่ว่ามีคนกล่าวกระแนะกระแหนไว้ว่ารอเป็ดบินได้หรือรอพระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันตกยังจะเป็นไปได้ง่ายกว่ารอบอลไทยไปบอลโลก นักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยที่นำความภาคภูมิใจมาให้กับพวกเราเพราะว่าพวกเขาได้พาประเทศไทยก้าวขึ้นสู่การแข่งขันฟุตบอลโลกในรอบ ยี่สิบสี่ ทีมสุดท้ายได้สำเร็จเป็นครั้งแรก
ต้องต้องบอกเลยว่าแป้งแล้วก็โค้ชแล้วก็น้องๆเนี่ยเรามีความกดดันค่อนข้างมาก เพราะคนประกาศว่าอุ้ยพลิกประวัติศาสตร์ลูกหนังไทยไปบอลโลกได้
อืม
แต่จริงๆแล้วบทพิสูจน์มันอยู่ที่ว่าการไปบอลโลกแล้วเราทำได้จริงแค่ไหน
แป้งสวยแล้วก็เก่งค่ะ
อืม
เก่ง คุณแป้งเป็นคนที่สู้สู้มากค่ะ ไม่ว่าพวกหนูจะผิดหวังหรือว่าสมหวัง คุณแป้งก็อยู่เคียงข้างตลอดค่ะ
ตะกี้นี่ใน introduction นะฮะมีคนเขาพูดว่าแหมบอลไทยไปบอลโลกนี่มันไม่มีทางที่จะเป็นไปได้ทั้งชาตินี้และชาติไหนๆหลายๆคนก็เคยพูดกันเอาไว้นะฮะแต่ตอนนี้ไม่ใช่ละเป็นการพลิกประวัติศาสตร์
ค่ะ
วงการฟุตบอลไทย ทีเดียวสามเด้งเลย อะไรครับคุณแป้งฮะ
คือจริงๆแล้วต้องถือว่าเป็นโชคของเราด้วย เนื่องจากว่ามีโควต้าทีมเอเชียถึงห้าทีมด้วยกัน เพราะว่าคราวที่แล้วญี่ปุ่นเป็นแชมป์โลก
ครับ
นะคะเราก็เลยเป็นทีมที่ห้าที่เราแข่งชนะรอบเพลย์ออฟชนะเวียดนามที่กรุงโฮจิมินห์และเราก็เลยได้เข้าเป็นห้าทีมสุดท้ายของเอเชียที่ได้เข้าไปแข่งบอลโลก
อืม
คือณปัจจุบันนี้และนี่เราก็เพิ่งกลับมาจากแคนาดากัน
ใช่ครับนะฮะนั่นนั่นก็คือเด้งที่หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวเรียนให้ทราบนะฮะรอบสุดท้ายที่ว่ารอบ ยี่สิบสี่ ทีมสุดท้ายเปรียบฟุตบอลชายก็คือฟุตบอลรอบที่เขาเริ่ม ถ่ายทอดสดนั่นแหละ
ค่ะ
นั่นนะฮะ
ค่ะ
แบบนั้นแหละครับที่พวกเราแย่งกันดูอดตลับขับตะนอน ยี่สิบสี่ทีมสุดท้ายรอบที่หนึ่งมีสาย
ค่ะ
A B C D ว่ากันไป
ค่ะ
แบบนั้นแหละครับเราเข้าไปแล้ว
ค่ะ
และเราเข้าไปแข่งแล้วเพียงแต่ว่าเป็นบอลหญิงเท่านั้นเองเอาละเด้งที่หนึ่งเราเข้าไปแล้วนะครับเด้งที่สองบอกยังไงฮะเป็นประวัติศาสตร์ของทีมชาติไทยหญิง
ค่ะ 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 ต้องต้องบอกเลยว่าแป้งแล้วก็โค้ชแล้วก็น้องๆเนี่ยเรามีความกดดันค่อนข้างมาก เพราะคนประกาศว่าอุ้ยพลิกประวัติศาสตร์ลูกหนังไทยไปบอลโลกได้แต่จริงๆแล้วบทพิสูจน์มันอยู่ที่ว่าการไปบอลโลกแล้วเราทำได้จริงแค่ไหน
อืม อืม
แล้วก็ปรากฏว่าเราก็อยู่สายโชคมันจะไม่รู้ว่าจะโชคดีหรือโชคร้าย อยู่สาย B ซึ่งเป็นสายที่แข็งที่สุด คือมี
<laughs> โชคร้ายครับอันนี้บอกได้เลยครับ
ค่ะ คือมีเยอรมนีซึ่งเป็น ranking อันดับหนึ่งของโลกขณะนี้นะคะ แล้วก็นอร์เวย์เป็นอดีตแชมป์เป็น ranking อันดับสิบเอ็ด แล้วก็ไอวอรี่โคสต์ซึ่งไอวอรี่โคสต์เนี่ย
อืม
ranking อาจจะต่ำกว่าเรา แต่เนื่องจากว่าเขาเนี่ยไม่ได้ออกมาเล่นข้างนอกเยอะ แต่ด้วยสรีระรูปร่างแล้วเนี่ยก็คือใหญ่โตกว่าเรามาก
อืมอืม
นะคะ ก็เราก็ไปไปถึงเนี่ยแมตช์แรกเองเราแพ้นอร์เวย์ไป สี่ศูนย์ ก็เป็นที่ที่เรายอมรับได้ เนื่องจากว่าคนเนี่ยกะกันว่าน่าจะแพ้สัก หกเจ็ด ลูกนะคะ
นะฮะ
แต่โอ้โห คุณวิทยา
ครับ
ตอนตอนเราเห็นเขาเล่นกับเยอรมันตัวรูปร่างเขานี่คือใหญ่มาก
ใช่
และเราเนี่ยทีมทีมเราสถิติตัวเล็กสุดใน ยี่สิบสี่ ทีม แล้วก็อายุน้อยสุดใน ยี่สิบสี่ ทีม อายุเฉลี่ย ยี่สิบสี่ ปี
อ่าตัวเล็กขนาดไหนเออเออจ๊อบครับจ๊อบช่วยช่วยยืนหน่อยนะฮะตัวเล็กขนาดไหนมายืนตรงนี้หน่อยฮะ
ชูชูชู ช่วยโชว์ตัวเลยนะคะ
อ่า
ประมาณนี้ค่ะ
เนี่ยนะครับประมาณนี้
ประมาณนี้ค่ะ
ไอ้น้องนี่ ตัวเล็กมากสูงเท่าไหร่จ๊อบ
มาก
เตี้ยร้อยห้าสิบสามค่ะ
เตี้ยเตี้ยร้อยห้าสิบสามครับเชิญนะครับเชิญครับ กองหน้าอเมริกา โอ้เราแข่งกับเขาอะ
และเป็นประมาณนี้เกือบทุกทีมเป็นประมาณนี้หมดเลย
คุณแป้งบอกว่าเป็นประมาณนี้เกือบทุกทีม
เกือบทุกทีเป็นประมาณนี้
ส่วนมากคนจะคิดว่า เอ๊ะ เราไปจริงเนี่ย เราเก่งจริงหรือเปล่า
อืม
หรือว่ามันฟลุกชนะเวียดนามไป
อืม
ไม่น่าจะได้แต้มเลย ซึ่งเราก็หวังลึกๆกันนะคะ ก่อนไปเราก็คุยกันในทีม คุยกันเลยว่าเราอยากจะเข้ารอบ สิบหก ทีม แล้วก็อยากมีแต้ม
อืม
นะคะ ซึ่งปรากฏว่าในแมตช์ไอวอรี่โคสต์เนี่ย ถ้าท่าน ท่านผู้ชมได้ดูเนี่ยก็จะเห็นว่าในที่สุดเราชนะไอวอรี่โคสต์ สามต่อสอง
สามสอง
ทำให้ได้เก็บ สาม แต้มประวัติศาสตร์
อืม
ค่ะ
นี่ประวัติศาสตร์นะฮะ
เป็นอะไรที่หนักหนามากค่ะ เพราะว่าเห็นขนาดไซส์ของผู้เล่นแล้ว
อืม
แล้วก็เขาเอาตัวหลักลงเรา เพราะว่าทั้งเราและเขาต่างก็คิดเหมือนกัน คือจะต้องเก็บ สาม แต้มให้ได้
ให้ได้
เพราะการเก็บจากนอร์เวย์กับเยอรมันนั้นเป็นสิ่งที่ยากมาก
ครับ แม้ว่าเราจะชนะแต่ในที่สุดรอบแรกจาก ยี่สิบสี่ ทีมเขาจะคัดให้เหลือแค่สิบหก
สิบหกทีมค่ะ
เราได้ที่ สิบเจ็ดแม่ จริงไหม
คือมันมีการแข่งขันสาย A B C D E F เนี่ยเขาจะรู้อยู่แล้วว่าถ้าใครสกอร์เท่าไหร่เนี่ย หมายถึงว่าใครเสมอใครชนะใครแพ้เนี่ยจะได้เข้ารอบลูกได้ค่ะ
ลูกได้ ลูกได้เสีย
ค่ะจะได้เข้ารอบซึ่งเราเองก็นั่งลุ้นอยู่ฟีฟ่าก็ยังไม่ให้เรากลับ
อืม
เพราะว่าเราก็ยังมีมีสิทธิ์เราเป็นที่สามของสายที่สี่คือไอวอรี่โคสต์กลับบ้านไปแล้ว
อืม อืม
นี่ก็เราก็ลุ้นอยู่ด้วยกันวันนั้นลุ้นออสเตรเลียกับสวีเดน
สวีเดนใช่ค่ะ
ค่ะลุ้นเพราะว่าเราก็ถ้าออสเตรเลียชนะสวีเดนเนี่ยเรามีโอกาสที่จะเข้ารอบน่าจะ
อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เก้าสิบ
ใช่ค่ะ
อืม
เปอร์เซ็นต์ เดียว
แต่ยังไงก็ตามเราได้ก้าวเท้าเข้าไปสู่
ค่ะ
การแข่งขันฟุตบอลระดับโลกเรียบร้อยแล้วแต่เห็นบอกว่าก่อนไปก็มีมีคนปรามาสไว้มากกว่านี้ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ก็มีค่ะส่วนมากเขาก็คิดว่าเราแค่ไปเข้าร่วมเฉยๆค่ะคงไม่ได้อะไรกลับมาทุกคนคิดว่าเราไปก็ต้องแพ้หนูก็คิดว่าถ้าเราเล่นแบบ
ทีมไทย อืม
สบายใจเล่นแบบไม่ต้องกดดันอะไรอ่ะหนูคิดว่าเราน่าจะเล่นดีอ่ะไม่ต้องกดดันเสียก็ไล่แค่นั้นช่วยกันเล่นเนี่ยอย่างเงี้ย
อืม อืมอืมเสียก็ไล่หมายถึงว่าถ้าเราเสียลูกไหนเราก็พยายามไล่เอาคืนให้ได้ประมาณนั้นนะครับเล่นแบบไม่กดดันเพราะว่าไม่ได้เป็นตัวเต็ง
ใช่ ใช่ค่ะ
เพราะว่ามีคนพอประมาทเอาไว้บางทีเขาบอกโอเคอ่ะก็พร้อมที่จะแพ้แต่กลับกลายเป็นสิ่งที่ทำให้เราเล่นอย่างไม่มีแรงกดดันใครนะที่บอกว่า ถือเคล็ดเล่นของในนี้ ใคร
จ๊อบค่ะ
จ๊อบเหรอ
เป็นความเชื่อส่วนตัวของจ๊อบค่ะที่ทุกครั้งที่ทีมไปแข่งค่ะ
อืม
เจ้าก็ชอบเอาเหรียญไปซื้อที่เป็นของเราอย่างนี้ค่ะ ให้เจ้าที่เจ้าทาง อยู่ฝั่งเราช่วยเราเยอะๆค่ะ
ทำยังไงเอาเหรียญไปซื้อที่
ค่ะ
เอออะไรนะครับเวลาเราดูนักฟุตบอลลงสนามบางคนเขาจะจะลงไปจูบ พื้นหญ้าเลยนะฮะเออหรือบางคนก็จูบบางคนก็ขอพรจากพระเจ้าบางคนทำไม้กางเขนอะไรเงี้ยฮะแต่จ๊อบนี่โอเคชาวพุทธไม่รู้อะเราเชื่อของเราทำยังไงครับ
ค่ะ ก็เอาเหรียญของเงินของแคนาดาค่ะ ไปวางในสนามบอลเรา
แอบวาง
วางวางตรงสนามบอลแล้วก็วางตรงในโกโกบอลนะคะ ตอนวอร์มอ่ะจะมีช่วงเวลาให้เราลงไปวอร์มที่สนามก่อนแข่งขัน
อ๋อ
แอบแอบ
แล้วไปแอบหยอดเอาไว้
แอบหยอดค่ะแอบไปเดินเข้าไปหาทรายแล้วก็ส้มโอน้องวอร์มประตูอยู่ค่ะ
แอบวาง
อืม
ก็ไปยืนอยู่ข้างเสา
อืม
แล้วก็พูดในใจว่าขอให้ลูกชนะ
แล้วหย่อนเหรียญหนึ่งเหรียญลงไป
แล้วก็ ค่ะวางเหรียญค่ะ
ปึ้ง อุ้ย
แต่ต้องระมัดระวังเลยค่ะเพราะว่ากล้องฟีฟ่าข้างสนามบอลเยอะมากๆ
เยอะมาก
เราก็เราก็ไม่เคยมีอย่างนี้มาก่อนค่ะ เดินไปไหนก็กล้องจับอีกแล้วอะไรเงี้ย กล้องส่องตลอดเงี้ยไม่รู้ตัวไหนบ้างค่ะตอนมาอีกทีนึงก็ตอนเพื่อนเรารวมรวมกันที่จะ
ไม่ได้เป็น
อืม
สู้ก่อนลงแข่งขันเลยค่ะ ก็ทั้งตัวสำรองแล้วตัวจริงแล้วก็ทั้งคุณแป้งและสตาฟโค้ชทุกคนค่ะเข้ามารวมกัน
จับมือ
เจ้าก็มุดเข้าไปข้างล่าง เพราะว่าถ้าเกิดเจ้าไม่มุดคือกล้องกล้องอยู่ด้านข้างไม่อยู่ข้าง
แล้วต้องจับมือรวมกัน กล้องจะเห็นต้องมุดตัวลงไป
ใช้ใช้โอกาสที่เพื่อนล้อมรอบไงค่ะ
บนด้านข้างเยอะมากเลยค่ะ
อ๋ออ๋อ
ใช้โอกาสที่เพื่อนล้อมรอบแล้วมันมองไม่เห็นข้างในค่ะแกก็เลยรอดไป
แล้ววนเข้าไปข้างล่าง
เพราะพวกเราก็ทำกันเยอะค่ะ
จบกัน พวกเราคิดว่าคุณแหม่มจะเตะถึงตรงนี้ได้หรือไม่ ต้องได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับอ่าเอาละครับแหม่มพร้อมหรือยังครับ
ค่ะ
พร้อมนะครับอ่าได้หรือไม่ได้เข้ามาเลยครับต้องถึงมือตรงนี้นะ ปั๊บ ปั๊บ สุดยอดเรามาเมาส์คุณแป้งกันบ้าง ในฐานะผู้จัดการทีมอ่าแอนลองว่าที่ว่าผู้จัดการทีมคนนี้เป็นยังไงที่ทำให้เราในที่สุดเข้าไปสู่บอลโลกได้ ยี่สิบสี่ ทีมสุดท้าย
ก็อันดับแรกค่ะคุณแป้งสวยมากค่ะ สวยสวย
ให้เมาส์ให้เมาส์ให้เมาส์
เดี๋ยวได้เพิ่มเงินอัดฉีด
เพิ่มเอาจะเอาเพิ่มเงิน
เดี๋ยวได้เพิ่มเงิน
เปล่า
อาชีพ
อัดฉีด
ค่ะคือชมจริงค่ะคุณแป้งสวยแล้วก็เก่งค่ะ
เออ อืม
เก่งคุณแป้งเป็นคนที่สู้สู้มากค่ะไม่ว่าพวกหนูจะผิดหวังหรือว่าสมหวังคุณแป้งก็อยู่เคียงข้างตลอดค่ะแล้วคุณแป้งให้ใจพวกเราทุกคน
อืม
แล้วพวกหนูก็ให้ใจคุณแป้งเหมือนกันเพราะคุณแป้งเขาทุ่มเทให้กับเราไงเวลาแข่งทุกครั้งหนูอยากชนะทุกๆครั้งเพื่อเป็นของขวัญให้คุณแป้ง
อืม อืม เดี๋ยวเอาไปอีกห้าบาท เงินอาชีเงินอาชีห้าบาท
ให้จอไปซื้อที่ใช่ไหมคะ
ซื้อดีซื้อดี
ข้อเสียคุณแป้งก็มีนะคะ
ข้อเสีย
ใช่ค่ะ
เสียก็เสีย
ข้อ
คือสวยมากเกินไปค่ะ ใช่แล้วก็
ชมเยอะนะ
ใจดีเกินไปค่ะ
ใจดีเกินไปนะฮะไม่เคยดุ
ใจดีเกินไปค่ะ ไม่เคยเลยค่ะ
ว่ากล่าวอะไรเลยเหรอ
ค่ะ ไม่เคยเลยค่ะ
เอาท่าสวัสดีไหม
เนต
พี่เน่โชว์
ไปแล้ว
ท่าสวัสดี
นี่อุตส่าห์ไม่กลับบ้านมาอยู่ออกรายการ
พี่เน่ท่าสวัสดี
คุณแป้งสวัสดีค่ะ
ก็คุณแป้งก็มีท่าที่พวกเราแบบ
ชอบล้อชอบล้อ
พวกเราชอบชอบล้อเลียนคุณแป้งค่ะ
เดินด้วยเดินด้วย
เออ
เวลาเวลาเวลาคุณแป้งสวัสดีขอบคุณ
น่ารักค่ะคือท่าน่ารัก
เออ
ประมาณนี้ค่ะแล้วก็
เอาตอนชมตอนชมเยี่ยมเยี่ยม
เดี๋ยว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 เอาเอาเดี๋ยวก่อนทำทำไมเนตรคุณแป้งสวัสดีท่านี้ทุกครั้งเหรอ
เออเยี่ยมเยี่ยม
โอ้โหมันปล่อยฮะ
ก็เวลาผมปล่อยมาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คุณแป้งก็จะสวัสดีแล้วก็หมุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพวกเราก็เห็นบ่อยค่ะแล้วพวกเราก็เอาไปเลียนแบบอะค่ะ
ผมก็เอามือเสยขึ้นเสยขึ้น บ่อยค่ะ
อ๋อเหรอ
ค่ะแล้วก็เลียนแบบคุณแป้งเห็นไงคะ
ใครใครใครแอบเรียนแบบคุณแป้งลับหลังบ้าง
แอนบ่อยมากเลยค่ะ
แอนกัปตันทีมนี่เอง
แอนบอย
แอน
ทุ
เหรอ
กับเนตก็บ่อย
กรายละเอียดเลยค่ะ
แอนกับ
อืม
ไม่คือตอนนั้นต้องบอกก่อนค่ะคือเพื่อนเขาคิดถึงคุณแป้งไงคะทุกคนคิดถึงคุณแป้งก็หนูก็อยากทำอะไรที่เป็นตัวแทนคุณแป้งให้เพื่อนๆดู
เนตนะ
อาอาจารย์
เงี้ย ใช่ค่ะ
เอาเดินได้ไหม
อาจารย์ เออ
ลุกขึ้นดิลุกขึ้น
อ่าลุกขึ้นลุกขึ้นเลยนะนะแอนนะนะ
เอาตั้งแต่ท่าสวัสดีเลยท่าสวัสดี
สสวัสดีเหรอคะ
ทุกทุกคน
สวัสดี
อ่า
คิดถึงคุณแป้ง
ท่าทองอาจ
คุณแป้ง
แต่คุณแป้งไม่อยู่
ท่าทองอาจท่าทองอาจก่อน
อ๋อคุณแป้งไม่อยู่เกาะอื่นคุณแป้งเขาจะสวัสดีค่ะสวัสดีแล้วก็เสยผมขึ้นอย่างเงี้ยแล้วก็เวลาพวกหนูอ่าเขาเขาจะชมพวกหนูเขาจะตบมือประมาณนี้ค่ะอย่างเงี้ย
แอนก็เลยเป็นตัวแทน เออ
เยี่ยมหน่อยเยี่ยมหน่อยเยี่ยม
แล้วก็แล้วก็อ่าเขาเขาชมพวกหนูเวลาเล่นดีอะไรเขาจะบอกเยี่ยมมาก อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ย่อขนาดนั้นนะ
ประมาณนี้ค่ะจริงๆอ่ะ ได้ทุกคน
ไม่อยู่ไกลๆไงคืออยู่อยู่ไกลๆนี่มันต้องนะมันต้องแสดงให้ใหญ่ไงให้เห็นเพราะว่า
จริงๆเราไม่ค่อยได้เห็นนะคะภาพแบบนี้ค่ะจริงๆ
เห็นภาพค่ะ
เลย
แล้วคุณแม่ก็จะแบบนิ่งๆแต่ถ้ามีหลุดมาวันนี้ก็ฮาเหมือนกันนะ
นิ่ง
เป็นคนเรียบร้อยคุณแป้งเป็นคนเรียบร้อยนะครับเอ่อบอกว่าใครนะไม่กล้ามองตาคุณแป้งแอนเหรอใคร
ค่ะเรียบร้อยมากค่ะ ก็ ส่วนมากทั้งนั้นค่ะส่วนมาก
สวยมากส่วนมาก
ทั้งหมดอ่ะคือคุณแป้งจะไม่ไม่รู้ค่ะแต่พวกหนูชอบมาคุยกันค่ะคุยกันว่าแบบทำไมอายคุณแป้งจังเลยอะไรทั้งทั้ง
ว่า
เหมือนเหมือนเวลาคุยกันอย่างเงี้ยค่ะ
ที่คุณแป้งใช่ค่ะ คุณแป้งเขาจะไม่คุยห่างๆแล้วเขาจะชิดอย่างนี้เลย
แล้วหนูก็จะหลบหลบอย่างเงี้ย
แล้วหนูอ่ะหนูก็ค่ะคุณแป้งค่ะไม่กล้ามองหน้าคือหนูก็ไม่เข้าใจว่ามาถามตัวเองว่าเราเป็นอะไรเนี่ยหนูก็ยังมาถามนะว่าทำไมต้องอายคุณแป้งด้วยหนูก็คุณแป้งสวย
คุณแป้งจะมาจับมามากอดนี่ค่ะ
มากอด
มากอดโอบ
แต่พวกหนูอะแบบกลัวคุณแป้งแบบโดนเหงื่ออะไรเงี้ยก็เลยแบบ
แต่หนูก็บอกเหงื่อเยอะ คุณแป้งเหม็นหรือพวกหนูเหม็นอะไรอย่ากอดหนูเลยค่ะอะไรประมาณนี้ค่ะแต่คุณแป้ง
ใช่อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็โอ้โหเต็ม
เดี๋ยวจะเปื้อนเหงื่อ
คุณแป้งกอดเต็ม
เต็มเลย
อะไร
ที่เลยค่ะ
เดี๋ยวจะเปื้อนเหงื่ออะไรเงี้ยแกก็มาเป็นไงบ้าง
ใช่ค่ะ ก็กอดแบบกอดเลยหนูก็เปียก น้องทรายก็เลยคิดใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ แหม
ครับ
อยู่กันนานอยู่กันมาหกปีกว่าแล้ว
คุณแป้งนะฮะซึ่งเพิ่งแต่งงาน
ตายแล้ว
แต่งงานไม่กี่ปีนะ
แต่งงานมาปีกว่า
ปีกว่านะฮะปีกว่า
แต่งตอนแก่มากคุณพัดอายปิดด้วย
เอ่อ นี่คือพิธีแต่งนะของคุณแป้งเมื่อปีกว่าที่ผ่านมานี้เอง
ค่ะ ค่ะ มกราห้าเจ็ด
ไม่ได้มีน้องแน่นอน
ไม่มีไม่ได้เลยนะคะ
นะฮะคุณแป้งเข้าสู่ประตูวิวาห์กับพันตำรวจเอกดรนรัตน์ เศวตนันท์นะฮะท่านเป็นอธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของกระทรวงยุติธรรม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็กลับกลายเป็นเรื่องราวที่ทุกคนให้ความสนใจมาที่คุณแป้งนวลพรรณ ล่ำซำท่านนี้นะครับเจ้าของเมืองไทยประกันภัย
ค่ะ
เครือเดียวกับเมืองไทยประกันชีวิตที่ผมเป็นพรีเซนเตอร์นี่แหละครับ ขอบคุณครับ
นี่ต้องทำไทย
คุณแม่ต่ำไปค่ะต่ำไปต้องสูงต้องสูงกว่านี้
ต้องกราบงามๆกราบงาม
ยกแขนเลย ยกแขนตั้งฉากนะไม่ได้
ไม่ ไม่ได้บอกให้พูดนะฮะพูดเองพูดเอง ก็กลับกลายเป็นเรื่องที่ทุกคนสนใจว่าคุณแป้งซึ่งทำ อยู่การเงินนะครับทำประกัน
ค่ะ
แบงค์ร่ำรวยเป็นเศรษฐีแล้วก็เป็นเจ้าของบริษัทขายกระเป๋าแพงที่สุดในโลก
ไม่ ขอบพระคุณนะ
Hermes นะฮะ
ค่ะ
ทำไมมาสนใจฟุตบอลแป้ง
อ๋อจริงๆแล้วแป้งเคยเป็นผู้จัดการเมื่อแปดปีที่แล้วเป็นผู้จัดการทีมกีฬาคนพิการมาก่อนค่ะ
อ่าเฟซ
แล้วก็เป็นอยู่สองปีและหลังจากนั้นก็คุณวรวีมะกูดีนายกสมาคมก็โทรมา
อืม นายกสมาคมฟุตบอลไทยนะฮะ
ขอพบ ใช่ใช่ฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะคะก็โทรมาแล้วก็มาบอกว่ามาชวนให้เป็นผู้จัดการทีมชาติฟุตบอลหญิง
ฮะ อืม
ทีมชาติไทยชุดใหญ่
อืม
ตอนแรกก็บอกว่าตายแล้วไม่ไม่คุ้นเคยคือดูบอลเป็นแต่ว่าไม่คุ้นเคยไม่ไม่ไม่ทราบจะทำได้หรือเปล่า
ครับ
คุณวรวีก็ก็ให้ไปเจอน้องๆซึ่งหลายคนเจอหลายคนอย่างแอนก็ยังอยู่เน็ตก็อยู่นะฮะก็เจอแล้วก็น้องเขาก็น่าน่ารักกันนะฮะแล้ว
อยู่ค่ะ
อืม
ก็คุณวรวีก็บอกว่าจริงๆแล้วมาทำหน้าที่ manage ทีมมาช่วยเลือกโค้ชดูแลความเป็นอยู่ของทีมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรับตำแหน่ง
อืม อืม
เมื่อหกปีที่แล้วนะคะค่ะ
หกปีที่แล้วทำไปทำมารักฟุตบอลเลย
มา
กลับกลายเป็นผู้ที่รักฟุตบอลเป็นอย่างมากนะครับ
ค่ะ
และในปัจจุบันนี้ซื้อทีมฟุตบอลหนึ่งทีมแล้วเป็นของตัวเองใช่ไหมฮะ ทีมไหนครับ
หนักเลยค่ะตอนนี้ทีมท่าเรือค่ะ
ทีมท่าเรือครับ
ค่ะท่าเรือ
เป็นเจ้าของทีมท่าเรือไปเรียบร้อยแล้วนะฮะทีมท่าเรือใครที่ผ่านทางด่วนจะออกบางนานี่จะเห็นเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นวลพรรณ ล่ำซำตัวเบ้อเร่อเลย นะครับ <laughs> สนามถ้ามองไปจะเห็นนะฮะนั่นแหละครับเป็นของท่านผู้นี้เป็นเจ้าของโดยสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะก็จริงๆก็ได้รับเกียรติจากทางบอร์ดการท่าเรือแห่งประเทศไทยด้วยอะค่ะให้เข้าไปร่วมทุนนะคะก็
อ๋อให้เข้าไปรวมทุน
ให้ร่วมทุนก็ก็เป็นทุนใหญ่
เอาแต่ว่าเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่
ค่ะค่ะ ค่ะ
คอยดูนะฮะจับตาดูจากนี้เป็นต้นไปสำหรับท่านที่เราอาจจะไม่สนใจเกมกีฬาฟุตบอลซึ่งเป็นเกมกีฬาที่เป็นที่นิยมระดับโลกนะฮะเป็นที่นิยมที่สุดของโลกเนี่ย
ค่ะ
ในประเทศไทยของเราที่บอกว่าโอ้ไม่มีทางเลยที่บอลไทยจะไปบอลโลกจับตาดูให้ดีครับ บอลไทยเมื่อมีเอกชนเข้าไปดูแลอย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นเทโรไม่ว่าจะเป็นบางกอกกลาสอะไรก็แล้วแต่ที่หลายๆทีมมีผู้จัดการทีมเป็นเอกชนจะไปเร็วเป็นอย่างมากและจากนี้ต่อไปเราจะมีความภาคภูมิใจเกิดขึ้นอีกนับครั้งไม่ถ้วนในระยะเวลาที่ไม่ไกลนี่นะฮะไม่ต้องรอถึงชาติหน้าบ่ายๆอะไรประมาณนั้นที่เขาว่ากันนะครับแล้ว ท่านอธิบดีเข้าช่วยด้วยหรือเปล่าฮะ
ก็ไปนะอย่างแข่งบอลโลกนี่ก็ไปแต่ไปได้ไม่ไม่นานนะเพราะว่าลาราชการได้ไม่นาน
อืม
ค่ะก็ไปเชียร์ก็รู้จักน้องๆกับทุกคนค่ะ
รู้จัก
ค่ะ
ให้กำลังใจตลอด
อืมให้กำลังใจ
น่ารักค่ะน่ารัก
น่ารักเหรอเขาเขาให้กำลังใจน่ารักยังไงครับทรายครับเขาสวีทกันยังไงครับพูด
ไม่สวีทเนาะ
แอน
สวีทกับแอน
เขาสวีทกันยังไงครับ
ก็ ก็คุณแป้งอาจจะไม่สังเกตนะคะว่าพวกหนูสังเกต ไม่ใช่คือคือเห็น มุมน่ารักคือพี่เอเขาก็จะมาประคองคุณแป้งค่ะเวลาแบบ
พี่เอนะฮะ
เดิน
ใช่เขาชื่อพี่เอค่ะค่ะแล้วก็อาจจะจูงมือโอบอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือท่านอธิบดีนะฮะสามีนะครับ อาจารย์
ใช่หรือว่าเป็นภาพอะไรที่น่ารักมาก
อบอุ่นนะ
แล้วพี่เอเป็นผู้ชายที่อบอุ่นอ่ะหนูรู้สึกได้อะ <laughs>
ขนาดแอนยังรู้สึกได้
ใช่อ่ะ ใช่อ่ะ
จะต้องอบอุ่นบ้างเอาอันนี้เราพูดกันจริงๆนะ
ใช่อบอุ่นค่ะบางบางครั้งหนูรู้สึกว่าเอ๊ะเราเป็นอะไรนะทำไมไปรู้สึกกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขินนะเขิน เขิน
เออ
ใช่แต่หนูหนูเห็นภาพนี้หนูรู้สึกว่าน่ารักมากค่ะทุกคนก็คิดเหมือนกันว่าน่ารัก
เขินเลย
เดินมาก็สะกิดกันแล้วค่ะ
อืม
เดินมาก็สะกิดว่าคุณแป้งทำไมวันนี้น่ารักจังอะไรอย่างเงี้ยชมทุกวันค่ะ
ในห้องไงในห้องแข่งไง
ใช่ค่ะ
ในห้องแข่งเกิดอะไรขึ้นในห้องแข่ง
จ๊อบ ไม่ใช่
นะจ๊อบจ๊อบก็ได้อะจ๊อบ
จ๊ อบจ๊อบจ๊อบที่เดินไปจุ๊บหาไง
ไม่ใช่เห็นเห็นพี่เอกับคุณแป้งแบบหวานกันค่ะ
อืม
อ้าว
แล้วเราก็เหมือนหวานตามอะ <laughs> แล้วแล้วเวลาพี่เอให้กำลังใจน้องๆนี่ค่ะอย่างเช่นเดินเข้ามาหาเนตร เป็นไงบ้างวันนี้ พี่เอจะเข้ามาหาน้องๆน่ารักน่ารักอย่างนี้ค่ะ
จะจะคล้ายๆกันจะคล้ายๆคุณแป้งอะคือเข้ามาใกล้ๆเลยแล้วก็มา
อืม
เต็มที่นะอะไรสู้ๆ
จะลูบผมจะให้กำลังใจค่ะ
เวลาเวลาชนะก็น้องพี่เก่งจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
หนู
ม
แกชอบเดินมาแบบว่า
ยิ่งคิดไปใหญ่เลย
ว่าว่าสู้นะวันนี้
<laughs> ยังไงฮะ
คือแข่งบอลโลกรอบเนี้ย
เออ
คนบ่นกันเยอะมาก
ใช่
นะคะตั้งแต่นักข่าวที่ไปกับเราเนี่ยก็บ่นว่าถ้าเข้ารอบ สิบหก ทีมเนี่ยหลายคนจะโกนศีรษะบ้างตัด skinhead บ้างนะคะ
อืมมาดึงมาดึงนักฟุตบอล
ส่วน ไม่ใช่นักฟุตบอลนักข่าว
อันนี้เลขาค่ะเลขา
นักเอานักข่าว
นักข่าวนักฟุตบอลนั้นบอลบอลส่วนตัวกันอันนั้นมันเยอะไปหมด
อันนี้เลขา
อ่า
แล้ว
เลขา
แต่ว่าหมายความว่าคนที่ไปเชียร์เนี่ยนักข่าวก็ไปกับเราสิบกว่าคนแล้วก็มี
บนกันมากมาย
เลขาประจำทีมน้องตีนะฮะ
ค่ะ
อืม
ก็บ่นว่าถ้าชนะไอวอรี่โคสจะโกนศีรษะก็โกนศีรษะ
โอ้ย
แล้วก็ถ้าเข้ารอบสิบหกทีม
จะบวช
จะบวช
จะบวชพี่เอก็บ่นว่าถ้าเข้ารอบสิบหกทีมจะบวช
ค่ะ
จะบวช
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ
ท่านอธิบดีบนเอาไว้เลยนะครับว่าถ้าเข้ารอบสิบหกทีมคือ
เพราะพวกเขาชอบน้องเชียร์กันมาก
เพียงอีกนิดเดียวนะฮะ ก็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 จะบวชจริงๆเหมือนว่าจะบวชให้ภรรยาแล้วมั้ง ประมาณนั้นนะไหมครับ
ไม่จริงๆเขาดูมากยิ่งแมตช์เยอรมันครึ่งแรกที่เราแพ้แค่หนึ่งศูนย์วันนั้นเล่นดีมาก
อืม
คนดูทางพี่เอนี่แบบโทรมาเลยบอกโอ้โหไม่เก่งเนี้ยเล่นแบบดีดีมากตื่นขึ้นมาดู
เรากับกับเยอรมันเห็นบอกว่าเราคิดว่าเราต้องแพ้ไม่ต่ำกว่ากี่ลูกคุณแป้ง
โอ้โหก็เยอรมันชนะไอวอรี่โคสต์สิบลูกอะค่ะ
สิบศูนย์นะฮะชนะไอวอรี่โคสต์สิบลูกนะครับซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
<laughs> เราน่าจะเหนือกว่าไอวอรี่โคสต์หน่อยหนึ่ง
หน่อยเดียวค่ะ
ก็คิดว่าน่าจะไม่ต่ำกว่าสัก
เจ็ดแปดลูกอะค่ะ
เจ็ดแปด ลูก และในที่สุดเราแพ้แค่
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์ เท่านั้นเองนะครับแสดงว่าฝีมือเราแกร่งขึ้นเยอะเลยทีเดียวทั้งหมดนี้ร่วมเดินทางกันกี่คนฮะทั้งทั้งหมดทั้งทั้งหลายทั้งปวงแล้ว
ค่ะ คนนะสามสิบกว่าคนค่ะ
สามสิบกว่าคน ไปกันทีมใหญ่เลย
ค่ะ
นะฮะ